ชวนคุยเรื่องการแก้ปัญหา ที่เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาที่เป็นมาตลอดเลยคือเรื่องของทัวร์ทุ่มตลาดและก็ทัวร์ศูนย์เหรียญก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะวันนี้มีไอเดียจากคุณกิตติ พรศิวกิจกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท และประธานกรรมการ Smart Tourism สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่จะมาพูดคุยในเรื่องนี้นะคะไปสวัสดีกันเลยค่ะคุณกิตติคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไป เสนอไอเดียเรื่องแก้ปัญหาทัวร์ทุ่มตลาดทัวร์ศูนย์เหรียญนะซึ่งคุณกิตติบอกว่าคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะแต่ว่าก็คืออยากปูพื้นสักนิดนึงว่าทัวร์ทุ่มตลาดทัวร์ศูนย์เหรียญนี่เป็นยังไงนะคะลักษณะพิเศษคือยังไงคะ
ครับ จริงๆแล้วในในในต่างประเทศเนี่ยก็จะเรียกใช้คำเดียวกันนะครับ ว่าเป็น
ค่ะ
เรียกว่า zero fee ทัวร์นะฮะ zero fee ก็คือก็เหมือนกันว่าเป็นศูนย์เหรียญนั่นแหละนะครับ หลักๆโดยหลักการเนี่ย ถือว่าเป็นทัวร์ที่ใช้กลยุทธ์ ต่ำกว่าทุน นะครับ ใช้กลยุทธ์ต่ำกว่าทุนหรือ
อืม
อ่าเป็นการท่องเที่ยวแพ็กเกจราคาพิเศษนะครับ ต่ำกว่าราคาที่เป็นจริงนะครับ เพื่อที่จะ
ค่ะ
อ่า เชื้อชวนให้ นักท่องเที่ยวนะครับ สนใจที่จะไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นการเดินทางข้ามประเทศนะครับ
อืม
โดยหลักการเราใช้วิธีการคือการ ให้ร้านค้า นะครับ ตัวที่หลักๆก็คือพวกร้านสินค้าของฝากต่างๆเนี่ยนะครับ เป็น ผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ นะครับ เพื่อดึงนักท่องเที่ยวไปยังร้านค้า
อืม พานักท่องเที่ยวไปซื้อสินค้าในร้านค้าที่ที่ตกลงกันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งก็ไม่ใช่เป็นการซื้อสินค้าราคาทั่วไปใช่ไหมคะจะต้องซื้อสินค้าที่ราคาราคาแพงกว่าปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับจริงๆแล้วตรงตรงนี้มีมีมาอ่าไม่ต่ำกว่า
อืม
สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยมันมีกระบวนการที่เรียกว่า
อืม
อ่า โหดขึ้นนะตั้งแต่เราบอกในในภาษา ว่าโหดขึ้นก็คือ อ่าค่าใช้จ่ายในการที่บริษัท เขาจะมีสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งยกตัวอย่างสมมติว่าเป็นนักท่องเที่ยวในจากประเทศจีนเนาะนะครับอ่าเขาก็จะมีฝั่งที่เป็นอ่า collector คือคนที่ไป รวบรวมนักท่องเที่ยวมาจากฝั่งนู้น นะครับ แล้วฝั่งฝั่งที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่อ่ามาให้บริการนะครับมาให้บริการโดย รูปแบบก็คือว่าบริษัททัวร์ที่เมืองไทยเนี่ยต้องไปซื้อหัว นะครับต้องไปซื้อหัวลูกค้านะครับ เช่นเมื่อก่อนอาจจะหัวละพันสองพันนะครับ ก็แพงขึ้นเรื่อยๆเป็นห้าพันบางที่หัวละเป็นหมื่นเลย นะครับแทนที่ทำทัวร์แล้วจะได้กำไรจากการทำทำทัวร์นะครับ
อืม
แต่กลายเป็นว่าจะขาดทุนตั้งแต่ นาทีแรกละที่รับนักท่องเที่ยวมา
ค่ะไปไปซื้อมาหัวละหมื่นเนี่ยคือซื้อแบบขาดทุนก็ทำให้เป็นทัวร์ที่เรียกว่าคือต่ำกว่าทุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็เอานักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราในประเทศไทยแล้วก็บางก็เรียกว่าบังคับเขาหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
<laughs> พาไปตามร้านต่างๆร้านจิวเวลรี่ร้านอะไรพวกนี้แล้วแล้วทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าทัวร์ทุ่มตลาดเนี่ย จากไทยเราเนี่ยหมายถึงคนไทยเราเนี่ยโดนโดนด้วยไหมที่แบบมีไหมคะที่ว่าจากบ้านเราไปต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ครับอ่าจริงๆแล้วก็มีด้วยนะครับมีด้วยนะครับอ่าเรื่องของทัวร์ลักษณะของศูนย์เหรียญเนี่ยนะครับมีทั้งอ่าไม่ใช่แค่คนจีนมาเที่ยวไทยนะครับกลุ่มรัสเซียกลุ่มอินเดียหรือเวียดนามมาเที่ยวไทยก็มีนะครับรวมถึง้
อ่า ค่ะ โอ
อ่าคนไทยที่ไปเที่ยวสังเกตว่ามีทัวร์หลายประเทศนะฮะที่ราคาแบบถูกมากนะครับไป
อ่า
อ่าราคาแบบต่ำกว่าหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะครับไป
อืม
อ่าไปจีนก็เหมือนกันนะครับไปจีนนะครับไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นไปเกาหลีใต้ในราคาที่
ค่ะ
ดูแล้วไม่น่าจะเอ่อได้ต้นทุนด้วยซ้ำ
ทำไมมันทำไมมันทำไมมันถูกแสนถูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคนไทยเราก็อาจจะแบบเออมันก็ถูกดีก็เลยซื้อกันไปและพอซื้อราคาในราคาที่ถูกแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทัวร์ราคาต่ำแบบเนี้ยแล้วไปเจออะไรฮะเจอ
ใช่
เหมือนกันซื้อของ
จริงๆตอนแรกครับ ใช่ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับที่
อ่ะ
บริษัททัวร์ก็จะรับความเสี่ยง นะครับเหมือนกับเขายอมที่รับความเสี่ยงว่าอ่ายอมยอมไปซื้อหัวลูกค้ามานะครับเพื่อที่คาดหวังว่าอ่าลูกค้าที่มาเที่ยวเนี่ยไปซื้อสินค้าแล้วก็จะได้
ค่ะ
kickback
ค่ะอ่าฮะ
ได้ kickback ค่าคอมมิชชั่นนะเพื่อมา
อ่าฮะ
cover อ่าหัวค่าใช้จ่ายที่ที่เสียไปนะครับตอนแรกเนี่ยก็
อืม
เป็นลักษณะของการทำธุรกิจแบบปกติไม่ได้มีการบังคับนักท่องเที่ยวเพียงแต่คาดหวังว่าพอเอาไปลงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวันแรกๆก็อาจจะเที่ยวธรรมดานะครับวันท้ายๆเนี่ยอาจจะพาไปพอสร้างความคุ้นเคยระหว่างมัคคุเทศก์กับนักท่องเที่ยวแล้วก็พาไปลงร้านค้าที่
อืม
มีราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทั้งหมดที่จะเป็นราคาแพงเกินไปนะครับบางร้านเนี่ยที่ผมเข้าไปตรวจสอบก็มีราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมแต่ว่าเป็นของที่มีมูลค่านะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะ
อืม อืม อืม
kickback ทอนเงินเอ่อเป็นค่าคอมมิชชั่นคืนไปที่ ตัวมัคคุเทศก์ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่จริงๆแล้วก็เกิดขึ้นในหลายๆประเทศเพียงแต่ว่าประเทศไหนที่มี
อืม ค่ะก็ต้องระวังนะคะของ
ใช่ ประเทศไหนที่มี
ค่ะต้องระวังเหมือนกันนะคนไทยเราก็อาจจะเจอเหมือนกันนะ
ใช่ครับประเทศไหนที่แบบกฎกฎกฎหมายไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดนะครับก็จะเจออ่า
อืมค่ะเชิญค่ะ
รูปรูปแบบการเที่ยวกลุ่มนี้เยอะ
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีการตั้ง ศูนย์นะฮะเป็นศูนย์ปฏิบัติการ ร่วมนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการประกอบธุรกิจท่องเที่ยวโดยใช้คนไทยเป็นตัวแทนนำพลางนี่ชื่อยาวมากเลยนะฮะชื่อว่าสปตนะฮะสปตเนี่ยเป็นการร่วมงานกันของทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับทั้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ
อืม
กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครบเลยนะครับห้าหน่วยงานนี้มาร่วมกันตั้งแต่ ประมาณสักสี่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ คอยตรวจสอบ
อืม
ทั้งเชิงตัวเลขทั้งเชิงการปฏิบัติงานเพื่อจับกลุ่มนะครับกลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องบอกว่ากลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มนอมินี นะครับกลุ่มนอมินีคือก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนักลงทุนจากจีนมาแล้วอาจจะใช้
อืม ค่ะ อืม
ชื่อของคนไทยเนี่ยเป็นอ่าเป็นนอมินีไปเปิดบริษัทนำเที่ยวนะครับ
เปิดบริษัทใช้ใช้เป็นแบบเหมือนตัวแทนให้คนไทยเป็นตัวแทนนะนอมินีคืออันนี้กรณีที่ว่าเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าทัวร์ต้นทุนต่ำหรือว่าทัวร์ทัวร์ทุบตลาดทุ่มตลาดจากประเทศจีนมาเราก็มีการตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อดูแลตรงนี้อยู่แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะสำหรับเรื่องของทัวร์ทุ่มตลาดแล้วก็ทัวร์ศูนย์เหรียญในบ้านเราตอนนี้ค่ะ
แล้ว อ่า นะครับ ใช่ครับ ครับต้องเรียนว่าหลังโควิดเนี่ยนะครับพอพอช่วงโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เป็นทัวร์ไม่มีเลยเนาะน่าจะเป็นศูนย์นะครับพอกลับมารอบนี้นะครับในเชิงของจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากับ ลักษณะของทัวร์หรือว่าทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ kickback ทัวร์ทุ่มตลาดเนี่ยโดยจำนวนน้อยลง นะครับโดยจำนวนน้อยลงหายไปมากกว่า
อือหือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในเชิงของ
ค่ะ
ปัญหาเนี่ยมันรุนแรงขึ้น
โอ้โหรุนแรงขึ้นคือคือมีจำนวนน้อยลงแต่แต่ปัญหามันแรงขึ้นคือแบบ
นะครับรุนแรงขึ้น นะครับ
ทุ่มตลาดยิ่งหนักเข้าไปอีกเลยใช่ไหมคะเหมือนว่า
มากขึ้นใช่ใช่
มีมีข่าวว่าคนจีนที่มาเที่ยวในบ้านเราเนี่ยคือเหมือนแทบจะ ไม่แทบจะไม่ต้องจ่ายเงินเลยอ่ะถึงได้เรียกว่าศูนย์เหรียญใช่ไหม แล้วก็แล้วก็มาได้ยังไงก็ไม่รู้นะคนจีนเขาอาจจะมีประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวน้อยนะเพราะประชากรเขาตั้งพันสี่ร้อยหกล้านคนแล้วก็เออบางคนไม่เคยรู้เรื่อง ประเทศอื่นเลยไม่เคยรู้เรื่องการเดินทางเลยก็ถูกหลอกมาแบบนี้นะคือเหมือนมาเที่ยวมาเหมือนว่าเออมาเลยมาเลยแบบเหมือนมาฟรีอะไรเงี้ยเอาแต่พอมาบ้านเราก็โดนให้ไปบังคับซื้อสินค้าต่างๆมันก็สร้างภาพลักษณ์ที่เสียหายกับการท่องเที่ยวไทยอย่างมากเลยนะคะอืม
ใช่ครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวจะเป็นอาจจะมีความอ่าเป็นผู้สูงวัยนิดนึงใช่ไหมครับไม่เคยมาเที่ยวต่างประเทศมาจากเมืองรองรอง
ค่ะ
นะครับก็เห็นราคาถูกก็มาพอมามาถึงปุ๊บเนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวปกติอยู่สักสองสามวันแรกนะครับแล้วก็พาไปลงลา แล้วก็ใช้
ค่ะ
ของของมัคคุเทศก์อ่าซึ่งประเด็นปัญหาที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของไกด์เถื่อน นะครับไกด์เถื่อนที่
อ๋อ
อ่าเป็นไกด์ไกด์คนจีนนะครับแท้ๆซึ่งไม่มีใบอนุญาตนะครับมาทำการ โฆษณา นะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปซื้อสินค้า นะครับของ ตามร้านต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาที่สองเนาะนอกจากเรื่องโนมินีแล้วนะครับก็ยังมีปัญหาเรื่อง
คือคือเรื่องไกด์เถื่อนใช่ไหมคะอ่า
ไกด์ ใช่ครับ
ค่ะบอกว่าเขาจ้างไกด์คนไทยให้นั่งเฉยๆแล้วก็ใช้ไกด์คนจีนไปหลอกคนจีนด้วยกันแทนประมาณนั้น
ใช่ครับบางบริษัทเนี่ยก็อาศัยช่องว่างของกฎหมายเนาะว่าเขาบังคับว่าต้องมีมัคคุเทศก์คนไทยที่มีใบอนุญาตนะครับเขาก็จ้าง
อืม
ไกด์ที่มีใบอนุญาตนี่แหละคนไทยแต่ว่าไปนั่ง ไปนั่งเป็นเพื่อนนะครับเพื่อให้ถูกกฎหมายเรียกว่า sitting guide นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ sitting sitting guide คือนั่งอยู่เฉยๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคมันก็แบบหลายรูปแบบมากเลยนะคะ มีเวลาเหลือสิบนาทีค่ะ น่าจะพอเรามาดูเรื่องการแก้ปัญหากันดีกว่านะคะ เพราะว่าพอจะรู้แล้วล่ะว่ามันรูปแบบเป็นยังไงใช่ไหมคะ เอ่อทีนี้ว่าคุณกิติเองก็เรียกว่า เอ่อศึกษาหาความรู้ทั่วโลกเลยเอ่อเห็นที่เขียนไว้ใน เฟซบุ๊ก คุณกิติอะมีการ เอ่อแก้ปัญหาของเกาหลี เกี่ยวกับเรื่องทัวร์แบบ
ครับ
ที่ว่าทัวร์ต้นทุนต่ำหรือว่าทัวร์ทุกตลาดทัวร์ทุ่มตลาดทัวร์สูงดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยเขาแก้ยังไงล่ะคะ
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าจริงๆเราไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนาะที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับเกาหลีใต้เองก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวจีนนะครับไปเที่ยว
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าประเทศไทยเช่นกันนะครับเขาก็เลยมีมาตรการนะครับตรงนี้ว่า มีขั้นตอนหลักๆเนี่ยอยู่สี่เรื่อง นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยถ้าเรานำมาใช้เนี่ยก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่าง
อือฮึ
น่าจะชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งก็คือว่าเขาก็จะร่วมมือกับหน่วยงานเหมือนที่เราร่วมมือกับ ดี บี ดี นี่แหละนะครับ
ค่ะ
ไปเช็คตัวเลขเลยนะครับตรวจสอบรายงานการเงินของบริษัททัวร์นะครับในกลุ่มที่รับนักท่องเที่ยวจีนเป็นกลุ่ม นะครับทุกไตรมาสนะทุกสามเดือนนะครับดูตัวเลขกำไรขาดทุนว่า
อืม
บริษัทไหนเนี่ยถ้ามีสัดส่วนต้นทุนรายได้กับกำไรเนี่ยนะครับเข้าข่าย ทัวร์ต้นทุนต่ำหรือว่าศูนย์เหรียญนะครับคือดูแล้วดูทรงแล้วไม่เอากำไรหรือติดลบอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะถูกดำเนินคดีเลย
อืม
นะครับอันนี้เขาก็ดูจาก
อ๋อ
ราย รายได้และรายจ่าย นะครับก็อันนี้ก็เป็นการร่วมมือกับทางลักษณะของ
ค่ะ
ดี บี ดี เมืองไทย นะครับ
ค่ะ
อันที่สองนะครับก็จะเป็นการ แก้ปัญหาจากเรื่องของไกด์เถื่อนนี่แหละนะครับเขาก็มีเหมือนกันนะฮะก็คือตรวจปูพรม
อ่าฮะ
นะครับ ใช้วิธีสุ่มเลยว่า แต่ละรถบัสเนี่ยนะครับที่ไหนมีไกด์ที่ไม่รับได้รับใบอนุญาตบ้าง นะครับแต่ว่าทำแบบเข้มงวดมากๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไกด์เถื่อนก็จะไปอยู่คู่กับทัวร์ศูนย์เหรียญนี่แหละนะเป็นของคู่กัน นะครับเพราะฉะนั้นเขาตัดที่บริษัทแล้วนะมาตัดที่คน
อืม
นะครับ
ค่ะ
องค์ประกอบสามนะฮะองค์ประกอบที่สามก็คือตัวร้านค้านี่แหละนะครับจริงๆแล้วต้นตอของเรื่องศูนย์เหรียญเนี่ยมาจากร้านค้า ขายสินค้าของฝากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการไปตรวจสอบแล้วก็ ดำเนินคดีกับร้านค้านะครับที่มี แนวโน้มนะครับรูปแบบ สองเรื่องนะครับอันที่หนึ่งคือขายราคาสูงเกินจริง นะครับเพราะว่าพอเขามีการต้องไปซับซิไดซ์ราคาไปทำอะไรต่างๆราคาก็จะสูงเกินจริงนะครับทีนี้ตอนหลังเนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มฉลาด
อืม
นะครับ
อืม
หลังสมัยก่อนเนี่ยใครมาปุ๊บได้ได้รับการโฆษณาดูน่าเชื่อถือซื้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 อแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มากับทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเริ่มฉลาดรู้ว่ามาเที่ยวไปเถอะนะครับไม่ต้องซื้อหรอกอ่าเพราะของแพงนะครับก็เลยเกิดที่บริษัทต่างๆเหล่านี้ติดลบนะฮะขาดทุนนะครับเขาก็เลยมีพฤติกรรมในการพยายามบังคับนักท่องเที่ยวให้ซื้อของตามยอดที่เขาต้องการ
ค่ะ <chuckles>
นะครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีการไปตรวจในเรื่องนี้นะครับกับทางอ่าบริษัท ที่เป็นร้านค้าสินค้าว่ามีพฤติกรรมแนวนี้ไหมที่บังคับให้นักท่องเที่ยวซื้อ
อืม
นะครับถ้ามีก็จะถูก
อืม
เล่นงานทางกฎหมายสั่งปิดนะครับแล้วมีบทลงโทษอย่างรุนแรง
อืม
นะครับและข้อที่สี่อันนี้น่าน่าสนใจนะครับ
อืมอืม ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยเรายังไม่ได้ทำแบบชัดเจนนะครับมีการร่วม ร่วมมือบ้างกับหน่วยงานบางสมาคมบางชมรมที่เป็นมัคคุเทศก์นะครับก็คือเขาจะมีการรวบรวมให้ส่งหลักฐานทั้งภาพทั้งเสียงทั้งคลิปวิดีโอ
อืม
นะครับของกลุ่มท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมในลักษณะทัวร์ศูนย์เหรียญ
อืม
นะครับแล้วก็จะมีบทลงโทษ
อืม
นะครับตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็เหมือนเป็นหูเป็นตานะครับให้กับทางการ
ค่ะ
นะครับประเทศไทยตอนนี้มีบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เป็นทางการนะครับถ้าเรามีการทำเรื่องนี้นะครับให้ใครที่เห็นพฤติกรรม
อืม
ลักษณะของทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยนะครับส่งข้อมูลไปให้ตำรวจเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ใช้เวลาไม่กี่เดือน <laughs> ก็จะก็จะประสบความสำเร็จในการปราบปรามนะครับเพราะว่าเราคนที่อยู่ในวงการจะดูรู้เลยนะครับว่ากลุ่มนี้ได้เป็นศูนย์เหรียญนะครับถ้ามีการแบบเข้าไปมอนิเตอร์ข้อมูลหน่อยนะแล้วส่งข้อมูลให้ทางการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับให้ทางตำรวจท่องเที่ยวไปตรวจสอบก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ครับ
อ่า อืม ค่ะ
เป็นสี่ด้าน
อืมที่เกาหลีเขาทำแล้วได้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คืออ่าทำแล้ว ครบทั้งสี่ด้านเนี่ยนะครับมันจะตัดวงจรทั้ง สามสี่เรื่องนะครับให้ ผู้ที่ทำผิดเนี่ยนะครับรู้สึกว่าไม่คุ้มนะครับจริงๆสำคัญเนี่ยมีอยู่สองประเด็น
ค่ะ
นะครับประเด็นอันที่หนึ่งคือประเด็นเรื่องกฎหมาย นะครับเรามีกฎหมายที่ให้บทลงโทษอยู่แล้วนะครับกับทั้งโนมินีกับทั้งมัคคุเทศก์เถื่อน
ค่ะ อืม
นะครับ ข้อนี้เราอาจจะมีการเพิ่มบทลงโทษนะถ้าผมถามผมนะเพิ่มบทลงโทษให้รู้สึกว่าทำผิดกฎหมายแล้วไม่คุ้มนะครับเช่นการปรับเนี่ยอาจจะปรับมากขึ้นนะครับเป็นลักษณะของตัวเงิน นะครับเพราะว่าถ้ามีการปรับโอ้ปรับไม่กี่พันบาทไม่กี่หมื่นบาทเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรนะถูกปรับไปก็ยังคุ้มเพราะว่าทำผิดมาได้กำไรมากกว่า
ค่ะ
นะครับเรา
อืม
โทษอันที่สองก็คือเพิ่มในเรื่องของความเข้มงวดนะครับในการ
อืม
ปราบปรามจับกุม นะครับซึ่งตรงนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะครับว่า
อืม
พอมีการรวมกลุ่มการตั้งหน่วยงานขึ้นมาปราบปรามเนี่ยนะครับในห้าหน่วยงาน เราเห็น
อืม
รายชื่อของบริษัทที่เริ่มถูกจับนะฮะเริ่มถูกถอนใบอนุญาตแล้วก็อยู่ใน list ของ คดีเนี่ยนะครับ ประมาณห้าร้อยนะฮะประมาณห้าร้อยเคสนะครับคิดว่า
อ่าฮะ
ถ้ามีการทำจริงจังเนี่ยน่าจะปราบได้ ภายในช่วงปีนี้นะครับอย่างเห็นผล
อืม
ก็เหมือนการปรามไม่ให้เกิดการขยายเพราะว่า
อืม
เหมือนกลุ่มที่ทำพวกนี้เขาจะมองว่าที่ไหนมีประเทศไหนมีจุดอ่อน นะเขาก็จะพุ่งไปประเทศนั้นนะครับ
ค่ะที่ผ่านมาก็พุ่งมาที่ประเทศไทยเรานะเพราะว่าเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยเอ่ออาจจะมีความอ่อนแอในการบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะก็ โดยสรุปแล้วเนี่ยบ้านเรามีกฎหมายพร้อมแล้วหรือยังคะแล้วก็ มันต้องแก้กฎหมายอะไรอีกไหมคะที่จะให้ได้ผลกว่านี้
ครับผมถ้าถามผมในณนาทีนี้นะกฎหมายที่มีอยู่ใช้ได้นะครับอยู่ที่การการบังคับใช้นะครับซึ่งตอนนี้เราเห็นทิศทางแล้วว่ามีการบังคับใช้ที่เข้มงวดขึ้นนะครับที่ยังขาดสองเรื่องก็คือเรื่องของการที่เข้าไปตรวจสอบในเชิงของ
ค่ะ อืม
บัญชีแบบที่เกาหลี อ่าว่า
อืม
งบกำไรขาดทุนเนี่ย ดูทรงแล้วมีลักษณะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ต่ำกว่าทุนหรือเปล่า นะครับถ้ามีเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าบริษัท จะไม่กล้าละ <laughs> จะกลัว
อืม
นะครับ
ค่ะ
ท่านที่เป็นนอมินีเนี่ย
แต่งแต่
ก็จะรู้สึกว่าอ้าวใกล้ตัว
บ้านเราก็เดี๋ยวบ้านเราเดี๋ยวคุณกิติบ้านเราก็แบบแต่งบัญชีอะไรกันอีกอย่างเงี้ยคือแบบลูกเล่นเยอะอ่ะบ้านเราแบบดูเหมือนจะยากนะคือแบบมีแบบลูกเล่นลูกเล่นแพรวๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางทีก็พูดก็พูดเถอะบางครั้ง คนที่ เอ่อถือกฎหมายเนี่ยคือคือไม่จริงจังอะนะคะปิดตา
ครับ
ปิดตาไปข้างหนึ่งก็มีเหมือนกันใช่ไหมล่ะมันก็เป็นปัญหาใหญ่เลย แต่ยังไงก็ตามสำหรับ case study ของเกาหลีที่คุณกิติ ได้ไป นำข้อมูลมาเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการแก้ปัญหาทัวร์ทุ่มตลาดหรือว่าทัวร์สวนเหรียญศูนย์เหรียญในบ้านเรา โดยเฉพาะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนในแวดวงก็แบบเหมือนรู้กันอยู่แล้วเนาะที่ว่าเออ กลุ่มไหนน่าจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยก็ดูส่งออกเนี่ยก็เหมือนเก็บข้อมูลส่งคลิปอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เนาะมันก็ยุคดิจิทัลมันสามารถหาข้อมูลหลักฐานได้ง่ายเนี่ยเอ่อก็ให้ความร่วมมือส่งไปที่ที่หน่วยงานรัฐแต่ขอให้หน่วยงานรัฐนำข้อมูลนั้นเอาไปใช้จริงๆจังๆนั่นแหละคุณกิตินะเออ
ครับ
อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการสื่อสารอ่านะครับเราเราสังเกตว่าสื่อเนี่ยช่วยได้หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาโรงแรมขนาดเล็กนะครับผมเคยไปเจอปัญหาที่ภูเก็ตแล้วก็ได้สื่อมวลชน
ค่ะ อืม
ช่วยทำข่าวช่วยเข้าไป สัมภาษณ์นะฮะจนเราสามารถปลดล็อกได้นะครับแก้ปัญหากฎหมาย
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับเรื่องโรงแรมขนาดเล็กได้นะครับเรื่องทัวร์ศูนย์
งั้นเราเดี๋ยวเราต้องพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะคุณกิติมาพูดบ่อยๆออกสื่อบ่อยๆพอไปเข้าหูวันก่อนเห็นนายกสมาคมแอตตาก็พูดข่าววันนี้เมื่อเดือนมิถุนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็แบบเหมือนกับว่ารับลูกไปอ่ะแต่เดี๋ยวต้องไปตามข่าวว่ารับลูกไปแล้วแก้ยังไงเดี๋ยวให้คุณกิติสรุปให้สักหนึ่งนาทีว่าแก้ปัญหาทัวร์ทุ่มตลาดทัวร์ศูนย์เหรียญยังไงดีให้ได้ผลจริงๆจังๆค่ะ สรุปสุดท้ายค่ะ
ครับผม ครับเราเราใช้โมเดลแบบเกาหลีใต้ได้เลยนะครับผมคิดว่าตอนนี้เรามีทิศทางที่ดีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมร่วมงานของห้าหน่วยงานนะครับโดยมีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเป็นแกนนะครับร่วมกับหน่วยงานด้าน ด้านธุรกิจเนาะ ดี บี ดี นะครับด้านทางเชิงของตำรวจท่องเที่ยวนะครับเรื่องของตรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบโครงสร้างนี้โอเคแล้วนะครับกฎหมายเราก็มีแล้วนะครับก็เหลือเพียงแค่การ ส่งข้อมูลนะครับผู้ที่ทำความผิดนะครับไปให้กับทางตำรวจท่องเที่ยวหรือว่าทาง ศูนย์เนี่ยนะครับที่ดูแลเรื่องการ ทำเขาเรียกว่าโนมินีนะครับในในด้านการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นอย่างมากนะครับในใน สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เนี่ยก็ได้กำชับอีกรอบหนึ่งนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดินหน้าจนเราเห็นตัวเลขของผู้ที่เข้าข่ายถูกตรวจสอบเนี่ยนะครับ ประมาณห้าร้อยบริษัทนะครับคิดว่าขอให้มีการปราบอย่างจริงจังนะครับแล้วสื่อเนี่ยก็ voice นะ voice ดังๆนะครับแบบที่ท่านนายกแอคต้าเนี่ยนะครับวันนั้นที่ไปพบนายกรัฐมนตรีด้วยกันเนี่ยท่านก็พูดเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาออกข่าวต่อนะพี่ๆนักข่าวก็ขยี้ข่าวต่อเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นประเด็นใหญ่ในระดับวาระแห่งชาตินะครับก็เลยเกิดการขับเคลื่อนที่เป็นระบบนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราเดินด้วยโมเมนตัมประมาณนี้นะครับมีการบังคับใช้มีการร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญนะครับทัวร์ kickback จนตอนนี้โอ้ไปถึงขั้นทัวร์ทุบตลาดคือต่ำกว่าทุนมากๆนะ ไม่งั้นถ้าเราไม่หยุดวงจรตรงนี้นะครับมันจะทำให้เกิดการทำลาย ecosystem นะครับรูปแบบการแข่งขันของบริษัททัวร์ที่ทำอย่างถูกต้องในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมในช่วงที่ทัวร์เพิ่งจะเริ่มกลับเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณกิติเดี๋ยวค่อยมา voice กันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ